สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิว Trial Deck ของ Rebirth for You ครับ GRIDMAN อ่า Excel Fat ครับ โอเค อันนี้เป็น Trial Deck นะครับ พร้อมเล่นเลย โอเคครับ เรามาเปิดดูดีกว่า ค่อนข้างสีแน่นหนาครับ นี่ โอ้โห แกะยากเหมือนเคย อ่ะครับผม เวลาแกะนะครับ เหมือนเดิมครับ เป็นรอยปะเหมือนของป๊อกกี้ครับผม แล้วก็เปิดเรื่อง อ่า ครับผม คนแรกก็จะเป็นยูตะครับ พระเอกของเรานี่เอง อ่า เป็นยูตะที่บอกว่าอยู่ entry ครับ จ่ายหนึ่งเอา GRIDMAN บนมือที่เป็นคอร์ห้าหรือมากกว่ามาที่ entry แทน แล้วตัวมันจะไปอยู่ในโซครับผม มาลุ้นกันว่าจะได้ฟอยล์อะไร เพราะว่าของ Rebirth ครับ Trial Deck หนึ่งจะได้ฟอยล์สามใบครับ แล้วเราจะไม่รู้ว่าเป็นฟอยล์ของใบไหน อ่า ยูตะนะครับ ให้สี่ใบครับ อ่า GRIDMAN ครับ ที่ไว้ให้ยูตะเปลี่ยนร่างนะครับ สี่ใบครับ เพื่อนพระเอกครับ แว่นครับ <laughs> จำชื่อไม่ได้ สามใบนะครับ ลิกะครับ อ่า สาม สี่ใบนะครับ อ่า อากาเนะครับ อากาเนะเป็นลิงก์นะครับ ลิงก์ combo สามใบครับ อ่า คาลิเบอร์ครับ สามสี่นี้น่าจะเป็นทำลาย member นะครับผม อันนี้ได้มาสามไม่รู้อยู่ที่ฟอยล์หรือเปล่า อ่า blocker นะครับผม ได้มาสี่ อ่า อันนี้ สปาร์คได้มาสี่นะครับ อ่า อันนี้ blocker เหมือนกันครับ แต่เป็น แคนสปาร์คนะครับ ให้มาสี่ครับ อ่า แอนตี้คุง บวกสองบวกสองให้มา สี่ใบครับ อเล็กซิส สามใบ อ่า อันนี้เป็น Rebirth นะครับ อ่า กริดบีมครับ ตอนนี้ได้มาสามใบครับ ไม่รู้จะเป็นฟอยล์หรือเปล่า อ่า อันนี้ ลิงก์กับอากาเนะนะครับผม ในมาซีอ่า อันนี้คาลิเบอร์ครับ กริดบีมือ แล้วก็เพื่อนพระเอกครับ พี่แว่นเรานี่เอง โอเคครับ แล้วก็ partner ที่เหลือก็จะเป็นอากาเนะแล้วก็เป็นรูปกิดแมนนะครับ อ่ะครับผม นี่คือ Trial Deck ทั้งหมดของ Rebirth for You นะครับ ของ Gridman ครับ ขอบคุณมากที่รับชมครับ สวัสดีครับ